بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين وشرائع الإسلام وشعائره وعباداته وأحكامه كلها عدل وهي رحمة للمخلوقين บทบัญญัติต่างๆของอิสลาม การละหมาด การบวช การออกซะกาต การทำความดีกับบิดามารดา การ <coughs> ให้ความเป็นธรรม นะการมีทัศนคติเชิงบวกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความซะบัรความอดทน นั่นคือบทบัญญัติอิสลาม ว่าชะอาอิรุฮูและเครื่องหมายต่างๆของอิสลาม สัญลักษณ์ต่างๆของอิสลาม พิธีฮัจญ์รูปแบบที่ออกมาการแต่งกายของอิสลาม นั่นคือชะอาอิรุฮู อัตลักษณ์ของอิสลาม ก็ได้ วะอิบาดาตุฮูและอิบาดะห์ต่างๆบทอิบาดะห์การทำความดีต่างๆในอิสลามความดีกับพ่อแม่ เรากับอัลลอฮ์ความดีระหว่างเรากับอัลลอฮ์เรากับมนุษย์ ความหมายมันจะใกล้เคียงกันนะไม่ว่าจะเป็นชะรออิอะห์หรือชะอาอิรหรืออิบาดะห์ วะอะห์กามุฮูฮุกมต่างๆของอิสลาม อันนี้เป็นวาญิบอันนี้เป็นซุนนะห์อันนี้เป็นมักรุฮ์อันนี้เป็นฮารอม กุลลุฮาทั้งหมดเลยเนี่ยอาดลุนเป็นความ คือความเป็นธรรม ความเป็นธรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา ความเป็นธรรมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บทมาให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรากับมนุษย์เรากับอัลลอฮฺ หรืออีกนัยยะนี่นะความเป็นธรรมในที่นี้คือเราทำความดีเราก็ได้ ใครฝืนใครใดใครทำดีได้สวรรค์ได้ความดีความสุขทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ใครที่ฝืนใครละเมิดก็มีความลำบากมีความยากลำบาก คือนั่นคือนรกทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ง่ายๆนั่นคือความเป็นธรรมเป็นกฎของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยะฮฟะซิลลาฮะยะฮฟะซกะ ท่านจงรักษาอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะรักษาท่าน นั่นคือสัญญาของอัลลอฮ์และอัลลอฮ์ก็จะให้ ใครอยู่ในบทบัญญัติในกรอบหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็จะคุ้มครองปกปักรักษาเขานั่นคือความเป็นธรรม นัยยะคือคนที่ไม่รักษาอัลลอฮ์ไม่อยู่ในกรอบหลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช้ชีวิตตามนับสูใช้ชีวิตตามกระแสของสังคม อัลลอฮ์ก็ไม่ได้รักษาเขาปล่อยปะเขา นั่นคือความเป็นธรรม วะมัยยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮูมัครญาวะยัรซุกฮุมินฮัยซุลายะฮตะซิบ คนที่ตักวาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้มีทางรอด แล้วก็อัลลอฮ์จะให้เขามีริสกี ถ้าใครทำก็ได้อัลลอฮ์ก็จะให้ นั่นคือการตอบแทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือความเป็นธรรม อัลลอฮ์ไม่ได้ไม่ละเมิด นะ ไม่ละเมิดไม่โกงไม่ทุจริต บ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหะดีษกุดซีนบีกล่าวว่า อัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดว่าความ การคดโกง ความอยุติธรรมนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับพระองค์ฟะลาตะซอละมูดังนั้นท่านทั้งหลายนั้นอย่าได้คดโกง อย่าได้ละเมิด นั่นคือความเป็นธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นในบทบัญญัติเนี่ยเป็นความเป็นธรรมวาฮิยะรอห์มะตุนก็เช่นเดียวกันในความเป็นธรรมหรือในบทบัญญัตินั้นก็เป็นรอห์มะห์เป็นความเมตตา ลิลมัคลูกีน ให้กับ มัคลูกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นยินไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่เป็นมัคลูกทั้งหมดเลยนั้นเป็นรอห์มะห์เป็นความเมตตา นั่นคือบทบัญญัติของอิสลามเราอิสลามไม่ได้เห็นแก่ตัวอิสลามไม่ได้นึกถึงตนเองเป็นสำคัญนึกถึงตนเองเป็นสำคัญ เห็นแก่ตัวไม่ใช่ วะลิลมุจตะมะอาต และอิสลามคือความเป็นธรรมและความเมตตากับสังคม ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรากับมุสลิมกับมุสลิมมุสลิมกับต่างศาสนิก สังคมใดๆก็ตามถ้าหากว่า ตัวมุสลิมเรามีความรู้ และมีอีหม่านเข้าใจที่ถูกต้องแล้วนั้นสังคมจะได้รับประโยชน์จากมนุษย์จากมุสลิม นะอิสลามสอนว่ามนุษย์ ว่าให้ เรานั้นอย่าให้เรานั้นให้ประโยชน์กับสังคม